เฮ้ยกัม มึงกับกูก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะเว้ย เอาตรงๆเลยแล้วกัน มึงเป็นเกย์หรือเปล่าวะ สอบเสร็จแล้วเว้ยฉลองกันหน่อยดิ
ได้เลยเว้ย
มึงก่อนเลยไอ้กัม
ยังไงกูก็มั่นใจเว้ยว่าไอ้กัมอ่ะไม่ได้เป็นเกย์
บทพิสูจน์ที่หนึ่ง แสแดงล่ำบึกฟิตเปรียหน้า perfect หุ่น perfect ชะนีก็หันมาดูนับภาษาอะไรกับเก้งกวาง
เชี่ยโทษทีว่ะ ช่วยงานแม่มา
แม่
เออ
หรือว่าไอ้ไหนวะ
รถไนท์สวยดีนะ
รู้เธอต้องการเวลาที่จะคิด
จุดเยอะไปปะเนี่ย
ให้มันแน่ใจ
จะได้เห็นหน้ากันจะชัดไง
เธอรู้สึกกับฉันแบบไหน รู้ว่าเราเพิ่งคบกันดูยังไม่รู้ว่าเราจะไปด้วยกันได้ไหม
ไนท์
แต่ฉันก็ยังไม่ท้อ เมื่อเธอเข้ามาเป็น
เขาคิดถึงตัวเองไง เขาเลยมาหา
มาทำให้ใจที่เหงา กลับเริ่มมีความหมาย
เออแล้วมึงไหนกัม
เป็นอะไร ที่ฉันไปยืนอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่เธอ จะตัดสินใจ แค่เพียงขอเป็นคน
ชาย
ที่รอความหวัง
ต้องคู่กับผู้หญิงคนนั้นเหรอวะ
จะมีให้ฉัน
มึงบอกกูดีสิ
อย่างที่ใจต้องการ อาจไม่ใช่คนที่เธอใฝ่ฝันไม่รู้จริงๆว่าจะมีวัน หรือว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ขอรอเธอคนนี้
ไม่ว่ามึงจะเป็นยังไงอะ มึงก็คือเพื่อนของพวกกู
ครับ อะไร จะให้เรานอนก่อน หรือว่านอนกอด
แค่เพียงขอเป็นคนที่รอความหวังรอรักที่เธอจะมีให้ฉันหวังวันหนึ่งเราจะรักกันอย่างที่ใจต้องการ